ครับจบปริญญาแล้วรับปริญญาแล้วกลับมาอยู่นครวีได้เดือนกว่าๆนี่ล่ะ ผู้บ่าวจากทางสกลนคร นะครับ อันเป็นหมอลำสิ่งเนี่ยเป็นนักร้องอิเล็กโทรนเนี่ยอันช่วงที่เรียนนะครับตอนนี้พลิกผันมาอยากเป็นพระเอกศิลปินภูไทยได้เดือนเศษ แม่บอกล่ะ
แม่นครับพ่อ
ซื้ออีหยังในน้ำสู่ฟัง
ครับอาดารินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขสุขคนครับ
มันจะได้มาเสียงใหญ่ ผู้ใดบอกออกว่าบ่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  อย่างเพลงพยีวี เอาเพิ่นนี่ลำสิแค้นยังบ่ทันเก่ง
ครับ
นะครับบ่ทันได้เป็น นะครับบ่ทันได้ลำสิแค้น เอาลองเพลงสดๆเกินสดๆให้เพิ่นฟังจังมีเปี้ยเพิ่นฟัง
ครับ เดี๋ยว
เพลงหยัง
ถ้าทานดนตรีกันเอาสดๆก่อนบ่ครับ
สดๆดิ เออสดๆอ่าเพลงไหนว่ามันคักๆนะ
ลาไป อยู่ใส่ละแฟน ละคนละเจ้าแปรตายยังคิดฮอดอยู่คือ เก่า ละได้แต่กอดความเหงา ยามข้าเจ้าอยู่ไกล บอกใจ ไว้ว่าให้ทน และกลับมา เด้อ อายเอิ้นเธอ ใส่หม้อหนึ่ง นายมือหนึ่งล้อลายหน รอยเป็นมนต์เป็นใจ เจ้าอยู่ใส่ ให้คือ มา
สดสดครับพี่น้อง
ขอบคุณครับ
นะครับความใฝ่ฝันอยากเป็นพระเอกศิลปินผู้ไทยฝากไว้กับพี่กับน้องสนับสนุนน้าแม่กันแล้วกันน้องอาร์ลิน
ครับ
ผู้บ่าวจากตั้งอำเภอพนาจังหวัดสกลนครครับบ่าวผู้ไทยได้นี่ผู้ไทยคือเวียรพงษ์นี่ล่ะ
บ่าวผู้ไทยครับ
คนคนผู้ไทยเสียงดีต่อเอาดนตรีมา